รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กล้าที่จะออกจากอะไรเดิมๆครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ครับให้เริ่มทำสิ่งที่ตัวเองรักก่อนพยายามต่อไปเรื่อยๆครับอย่างน้อยมันต้องมีอะไรดีขึ้นมาครับอย่างน้อยก็ต้องได้ประสบการณ์
ทำยังไงให้หมูปิ้งที่เป็นสูตรดั้งเดิมจากขอนแก่นเนี่ยนะคะ ให้คนในประเทศเราเนี่ยได้รู้จัก
ค่ะ
ขอให้มั่นใจเถอะค่ะว่าหมูปิ้งจะสามารถทำเงินล้านให้กับทุกคนแน่นอนค่ะ
สนับสนุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์ แปรงสีฟันซิสเทมมา ใหม่ มิตซูบิชิแอททรัส สถาบันความงามเมโกะคลินิก ซีวิลล่า พูวิลล่า หัวหิน สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ที่จะจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับอายุน้อยร้อยล้านตอนพิเศษไอเดียเงินล้าน เราขอเป็นสื่อกลางให้คนรุ่นใหม่ที่มีความฝัน และนำไอเดียมาต่อยอดธุรกิจจนได้จับเงินล้าน มาร่วมแชร์ประสบการณ์ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมที่มีความฝันในการทำธุรกิจ และสองนักธุรกิจเจ้าของไอเดียเงินล้านในวันนี้ก็คือ นนท์สดม กิรณประกิจ Samuraisalmon แซลมอนซาซิมิระดับพรีเมียมจากนอร์เวย์ และอีกกว่า เจ็ดสิบ เมนูอาหารญี่ปุ่นสดใหม่ที่บริการส่งตรงถึงบ้าน และประภาพรมองคำหมื่นหมูปิ้ง วี ไอ พี แฟรนไชส์หมูปิ้งชื่อดังจากขอนแก่นที่สร้างรายได้เดือนละล้าน กับสูตรหมูหมักน้ำผึ้งที่โด่งดัง จนมีแฟรนไชส์กว่า เจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศ ไอเดียดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ตามพิธีกรของเราไปหาคำตอบกันเลยครับ
น้องยิปเป็นอะไรครับเนี่ย
คะไม่เป็นไรนี่คะเป็นไรเหรอ
ดูสดใสร่าเริง
อ้าวก็มีความสุขอ่ะ
อ๋อ in love จริงด้วยที่เขาลือกันพี่ก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเป็นใครครับน้องยิป
ใครลือพี่ พี่มีแหล่งข่าวปะคะยังไม่ได้ in love พี่ก้อง
ครับ
ตีว่ามีความสุขมากเพราะว่าวันนี้เนี่ยอายุน้อยร้อยล้านตอนพิเศษของพวกเรากับไอเดียเงินล้านเนี่ยคนที่จะมารายการของเราเนี่ยเขานำของอร่อยมาให้ยิปกินด้วยกับ Salmon Delivery ค่ะ และอยากจะบอกว่าคนคนนี้จับเงินล้านภายใน แปด เดือน และอายุแค่ ยี่สิบหก ปีเท่านั้น
ไอเดียเงินล้านของผมก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับเป็นหมูปิ้งจากแดนขอนแก่น
อ่า อ่า อุ้ย
อายุเพียงแค่ ยี่สิบแปด ปี
อ๋อ
จับเงินล้านภายใน สาม เดือน ตอนนี้นะครับขายเบาๆครับเดือนละ
ยังไงคะ
หนึ่งแสนสามหมื่น ไม้
ก็ไม่เยอะ
บวกลบคูณหารก็ล้านกว่าๆต่อเดือนโอ้ยเหมาะกับมื้อเที่ยงจริงๆเลย
โอ้โห หิวแล้วล่ะ
หุ้ยเสียงคนเดินมา
ครับสวัสดีครับ
อุ้ย นี่ไง
นายแซลมอนมาแล้วครับ
โอ้โหสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ
ะ เชิญเลยค่ะ
ครับ
นี่ค่ะพี่ก้องพี่โจ้นะคะ
ครับ
เจ้าของ Samuraisalmon ค่ะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ๆเที่ยงแล้ว ไม่ทราบว่ามีอะไรทานไหมครับเนี่ย
ค่ะ
อ๋อมีมีเยอะเลยครับพี่ก้องครับเนี่ยครับแซลมอน
อ๋อ
ซาซิมิครับ
นี่เป็น
ครับ
ครับแล้วก็จะมีหอยเชลล์ญี่ปุ่นครับ
ไงล่ะ นี่ค่ะ
ครับผม
ปลาทูน่าขาวนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็น
เยอะมาก
ปลาไหลย่างซีอิ๊วนะครับ
ครับ
โอ้ นี่ไงตัวจริงมากค่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่าเป็น Salmon Delivery ที่มียอดกดไลค์อะในแฟนเพจเนี่ยเยอะที่สุด
ตอนนี้ก็เกือบแสนไลค์แล้วครับ
โห
ประมาณแสนไลค์ไม่ทราบว่าคุณโจ้เองอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ ยี่สิบหก ปีครับ
จับเงินล้านภายใน แปด เดือน นี่คือเริ่มต้นทำธุรกิจมานานแค่ไหนแล้วคะพี่
ก็เริ่มเมื่อต้นปีนี้ครับ
ไอเดียแรกในการทำธุรกิจ Salmon Delivery เนี่ย
อืม
มันคืออะไรผมรู้สึกว่ามันเป็นของสดอ่ะมันไม่คิดว่าจะสามารถส่งได้อย่างนี้ด้วยอะครับ
อืม
อ๋อพอดีผมปกติเป็นคนเล่น
อืม
Facebook อะครับ เปิดดูไปเรื่อยๆ แล้วก็เห็นว่าแซลมอนเนี่ยแบบคนชอบโพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติเวลาคนอยากทานอาหารญี่ปุ่นแบบแพงๆอะไรอย่างเงี้ย อยากอยากทานของดีๆ ส่วนมากคนก็จะเข้าเมืองไปไปตามในตัวเมืองครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่อยู่ชานเมืองเนี่ย
ครับ
หรือว่าปริมณฑลที่อยู่รอบนอกเนี่ย เขาก็จะลำบากในการเข้ามาอะไรเงี้ย ผมผมก็เลยเห็นเล็งเห็นตรงจุดนั้นนะครับ ผมก็เลยเกิดไอเดียที่จะทำ Delivery เพื่อที่จะส่งทั่วกรุงเทพปริมณฑลแล้วส่งทั่วประเทศครับ
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่านอกจากธุรกิจอาหารแล้วยังมีธุรกิจอีกหลายประเภทที่ให้บริการในรูปแบบ Delivery เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีธุรกิจอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่จุฬาติวเตอร์ Delivery บริการรับสอนพิเศษนอกสถานที่ที่สร้างรายได้กว่า สามแสน บาทต่อเดือน ต่อกันที่พอพาวบริการอาบน้ำสุนัขเคลื่อนที่รายได้กว่า สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน ปิดท้ายกันที่ Novel Car Wash บริการล้างรถ Delivery ที่สร้างรายได้ต่อเดือนถึง หนึ่ง ล้านบาท คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังเริ่มต้นทำธุรกิจก็ลองใช้วิธีให้บริการแบบ Delivery ดูบ้าง รับรองว่าจะได้จับเงินล้านแน่นอนค่ะ โอ้ว้าว
ได้ข่าวว่าปรับเมนูใหม่ตลอดนี่คือเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตมากกว่าของคนอื่นด้วยหรือเปล่า
อ่าใช่ครับ ทุกๆเดือนเนี่ยจะมีรายการอาหารเพิ่ม ห้าถึงสิบ เมนู ล่าสุดก็มี เจ็ดสิบ กว่าเมนูแล้วครับ
อย่างเมนูที่ขายดีที่สุดจะเป็นเมนูไหนอะคะพี่โจ
ครับ ถ้าขายดีที่สุดจะเป็นตัวแซลมอนครับ ส่วนอันดับสองเนี่ยจะเป็นตัวปลาไหลย่างซีอิ๊วครับ
อันนี้คือ top hit เลยแล้วอย่างเมนู
อ๋อ
ใช่ครับ
ทั้งหมดเนี้ยขายเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยรายได้มียอดเท่าไหร่อะคะ
เดือนล่าสุดเนี่ยยอดอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่แสนบาทครับ
โอ้เยอะมาก
สี่แสนบาทเหตุผลใดแซลมอนเนี่ยถึงเป็นที่นิยมอะครับ
แซลมอนเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างครับ ก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B บำรุงสมอง บำรุงสายตาครับ แล้วก็ปลาแซลมอนเนี่ยสามารถลดคอเลสเตอรอล ปลาเนี่ยเราสั่งมาจากประเทศนอร์เวย์เลยครับ จะเป็นเกรดพรีเมียม พอส่งเสร็จเนี่ยเราก็เอามาแลกให้ลูกค้าเลยครับ การันตีว่าสดแน่นอนครับ เราอาจจะไม่มีต้นทุนด้านสถานที่อะไรอย่างนี้ ก็คือถ้าสั่งกับเราเนี่ยจะได้ปลาแซลมอน
อืม
หรือว่าอาหารต่างๆในปริมาณที่มากกว่าสั่งตามร้านอาหารนะครับครับ
อย่างแซลมอนอย่างเงี้ยคือราคาเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับถ้าเป็นตัวแซลมอนเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทครับแล้วก็
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ค่ะ ซึ่งจำนวนเยอะมากนะ
โอ้โหหกร้อยเก้าสิบนี่ได้กี่ชิ้นนะครับ
หกร้อยเก้าสิบ ได้ประมาณ ยี่สิบ ชิ้นครับ
โอ้โหยี่สิบชิ้น
อิ่มอ่ะ
เนี่ยครับ
หืม
อืม เหมือนเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นแพงๆเลยเนอะบอกว่าเนื้อแน่นกลิ่นแซลมอนนี่รู้เลยว่ามาจากที่ดี
แพงๆเลยอ่ะ
ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นหอยเชลล์ญี่ปุ่นนะครับ ก็คือตัว
อืม
ครับ
จะเบ้งๆอย่างนี้เลยครับ
อืม
ความอร่อยของหอยเชลล์ญี่ปุ่นนี่เป็นไงครับ
หอยเชลล์เนี่ยก็คือเราจะนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ
ครับ
อืม
ตัวจะใหญ่สดก็คือจะเป็นเกรดซาซิมิ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทอันนี้ความอร่อยคืออะไรครับทูน่า
ทูน่าขาวไม่ค่อยเห็น
ครับ
ขาว
น่ะ
อันนี้จะเป็นปลาทูน่าขาวนะ เป็นเมนูใหม่ของร้านเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
คือมันจะมีความมันมีกลิ่นหอมเฉพาะของมันนะครับ ก็คือถ้าคุณลูกค้าที่ปกติกินปลาทูน่าอยู่แล้วเนี่ย
เออ
มากินปลาทูน่าขาวของร้านเราเนี่ย
เออ
ก็ติดใจแน่นอนครับ
การเริ่มต้นจากจุดเล็กๆยังดีเสียกว่าการไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรเลย เฟร็ด เดอลูกา
อย่างอย่างแรกก็คือต้องต้องกล้าที่จะออกจากอะไรเดิมๆครับก็คือถ้าทำสิบธุรกิจเนี่ยเกิดธุรกิจเดียวพอแล้ว
สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์ ใหม่ Mitsubishi Attrage
ให้เริ่มทำสิ่งที่ตัวเองรักก่อนอย่าอย่าไปยอมแพ้ให้อดทนอย่างน้อยมันต้องมีอะไรดีขึ้นมาครับอย่างน้อยก็ต้องได้ประสบการณ์
กว่าจะมาเป็นธุรกิจบริการส่งตรงแซลมอนซาซิมิที่คนให้การตอบรับมากที่สุดบนโลกออนไลน์ด้วยยอดกดไลค์กว่า หนึ่งแสน คนและยอดสั่งต่อเดือนกว่า สี่แสน บาทเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างไปติดตามชมพร้อมกันครับ
ค่ะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นของ Samuraisalmon นะคะเส้นทางชีวิตก่อนที่จะมาเจอธุรกิจนี้คืออะไรคะ
อ๋อก็คือผมจบมาเนี่ยก็เป็นโบรกเกอร์อยู่สามเดือนครับแล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยรักอิสระ
อืม
อ่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยากทำอะไรด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยออกมาทำธุรกิจของตัวเอง
อืม อืม
สามเดือนลาออกเลยทำธุรกิจของตัวเองเลยตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่
ตอนนั้นเนี่ยอายุประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
เด็กหนุ่มไฟแรงอายุยี่สิบสี่ลาออกมาทำธุรกิจของตัวเองทำอะไรดีครับ
อืม อืม ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยผมขายครีมบนอินเทอร์เน็ตครับก็คือผมเห็นครีมเขาขายกันดีครับอยากลองทำบ้าง
ขายได้เท่าไหร่จำได้เปล่า
จริงจริงๆขายไม่ออกเลยนะครับ <laughs> ครับ
จริงเหรอ
ครีมไม่ work ทำอะไรต่อครับ
สองในสิบอ่ะอันนี้สองในสิบ
ก็ ก็มีขายแว่นตาครับ
ขายแว่นตา
เออแว่นตาอะไรเอ่ย
ใช่เป็นแว่นตาแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าพอขายไปขายมาเนี่ยผมก็คิดว่า เราไม่ได้ชอบแว่นตาและเราก็มองแว่นตาไม่เป็นซึ่งมันก็จบตั้งแต่ตรงนั้นแล้วครับ
อืม อืม พอมาถึงจุดหนึ่งเราก็เลยเลือกที่จะเปิดร้านซูชิใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับก็เริ่มต้นโดยการไปหาที่ตามห้างครับก็คือผมอะไปเดิน
ค่ะ
survey ห้างทั่วทั่วไปหมดครับยี่สิบสามสิบโลรอบ รอบบ้านครับ
อืม
ก็ไปมาๆก็ได้ที่ที่ห้างแถวบ้านนะครับ
ค่ะ
การอายุยี่สิบกว่าๆนะครับการเปิดร้านตามห้างต่างๆเนี่ยยากไหมครับ
ยากครับเพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีประสบการณ์เลยไม่มีใครสอนด้วย
ค่ะ
แต่เราก็หาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วบวกกับไปคุยครับส่วนมากก็ไปคุยกับร้านที่อยู่แถวนั้นนะครับว่ามีขั้นตอนยังไงบางทีก็เดินไปคุยกับผู้จัดการดื้อๆเลยครับคุยมาด้วยความที่เขาเห็นเราเด็กบวกกับมีไฟก็ทางห้างเขาก็เลยให้ให้เราลองขาย
เป็นร้านใหญ่โตเลยหรือเปล่าเป็นร้านยังไงบ้าง
อ๋อไม่ครับเป็นร้านเล็กๆครับ kiosk เล็กๆตอนช่วงเปิดปีแรกๆก็ดีนะครับยอดขายเนี่ยอยู่ที่แสนต้นๆนะครับพอเปิดเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยก็ตามภาวะเศรษฐกิจบวกกับมีคู่แข่งมั่งมันก็เลยตกลงเรื่อยๆครับ
ก็เลยเกิดเหตุทำให้ได้มาเจอกับธุรกิจปลาแซลมอนเดลิเวอรี่นี้ใช่ไหมเอ่ย
อาใช่ครับ
คนรุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ยมีความฝันอยากจะทำธุรกิจเหมือนคุณโจ้เงี้ยครับแต่ยังไม่ได้เริ่มเลยแต่ตัวคุณโจ้เองเนี่ยทำแล้วตั้งหลายอย่างตั้งแต่อายุยี่สิบสามเงี้ยถ้าจะบอกคุณผู้ชมของเราเนี่ยให้ก้าวออกจากเส้นเส้นนั้นนะคุณโจ้จะบอกคุณผู้ชมของเราว่ายังไงบ้างครับ
อืม ใช่ อืม อืม
ก็อย่างแรกนะครับก็คือต้องต้องกล้าก่อนนะครับกล้าที่จะ ออกจากอะไรเดิมๆครับบางคนเนี่ยทำงานประจำมาแล้วก็คิดว่าเออเดี๋ยวเก็บเงินก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ครับให้เริ่มทำสิ่งที่ตัวเองรักก่อนแล้วก็พยายามอย่าอย่าไปยอมแพ้ให้อดทนพยายามต่อไปเรื่อยๆครับอย่างน้อยมันต้องมีอะไรดีขึ้นมาครับอย่างน้อยก็ต้องได้ประสบการณ์จากความผิดพลาดอะไรอย่างนี้แล้วมันแล้วมันจะทำให้เราไปต่อได้เรื่อยๆครับแล้วผมก็เชื่อว่าก็คือถ้าทำสิบธุรกิจเนี่ยเกิดธุรกิจเดียวพอแล้วแต่ทุกวันนี้ผมก็ได้มาเจอธุรกิจนี้
ค่ะ อืม
ได้พบกับนักธุรกิจไอเดียเงินล้านของน้องยิปโซกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาพบกับอีกหนึ่งไอเดียเงินล้านที่พี่ก้องภูมิใจนำเสนอ กับหมูปิ้ง วี ไอ พี แฟรนไชส์หมูปิ้งชื่อดังจากขอนแก่น ขายดีจนมีแฟรนไชส์กว่า เจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศ ไอเดียดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ไปชมพร้อมๆกันครับ
ตามกลิ่นไปค่ะพี่ก้อง
ทางนี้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 
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
คุณเพลินสวัสดีครับ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
โอ้โ
่ะ
สวัสดีค่ะ
หตามกลิ่นหมูปิ้งมาเลย
หอมมากอยากจะบอก แต่อยากจะบอกพี่เพลิร์นค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้พี่ก้องเขาเกทับยิบไว้ค่ะว่า ขายหมูปิ้ง วี ไอ พี นี่ยอดขายเดือนละหนึ่งล้านบาทจริงเหรอพี่เป็นไปได้เหรอ
จริงค่ะเป็นไปได้ค่ะ
นี่พี่บอกแล้วนี่ไงหมูปิ้ง
อะไร
วี ไอ พี นอกจากขายได้ยอดขายเดือนละล้านบอกหน่อยครับตอนนี้คุณเพลินอายุเท่าไหร่ครับ
อ่า
ยี่สิบแปด
ค่ะ
ปีค่ะ
เฮ้ย
ยี่สิบแปดปีคุณเพลินเริ่มขายทั้งหมดกี่เดือนนะครับ
ค่ะ เจ็ด เดือนค่ะ
เจ็ดเดือนตอนนี้ยอดขายเดือนละล้านหาพี่เพลิร์นหน่อย
ค่ะ
ยอดขายเดือนละล้านนะคะ ต้องขายหมูปิ้งเดือนละประมาณกี่ไม้อะคะ
อ่า ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าไม้นะคะ
โอ้โห
หนึ่งแสน
ค่ะ
ปั้นกันมึนอะ
สามหมื่นไม้แล้วหมูปิ้ง วี ไอ พี เนี่ยความอร่อยความพิเศษความอันนี้อยู่ตรงไหนทำไมถึงขายดิบขายดีขนาดนี้ครับ
อ่า
อ่า หมูปิ้ง วี ไอ พี ของเราเนี่ยจะคัดสรรนะคะ เนื้อสันนอกเกรด เอ จะไม่มีมันผสมนะคะ จะเป็นเนื้อล้วนเลยนะคะ
อ่า
ใส่ผสมน้ำผึ้งเข้าไป ซึ่งเป็นน้ำผึ้งป่าแท้นะคะหมักไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ
อืม
ครับ
สูตรนี้คุณปู่คุณย่าทำมา อ่า น่าจะประมาณสัก สามสิบ ปีแล้วค่ะ
โอ้โห
สามสิบปี
ใช่ซึ่งทำขายแต่เดิมอยู่แล้วในเขตพื้นที่ขอนแก่นอย่างเงี้ยค่ะแต่เราเป็นคนรุ่นใหม่
ค่ะ
เราก็มองหา
อืม
แนวทางว่าทำยังไงให้หมูที่มีคุณภาพตัวเนี้ยออกไปสู่ตลาดข้างนอก ก็เลยนำเอามาปรับเปลี่ยน แล้วก็ทำเป็นแบรนด์ขึ้นมาเพื่อที่จะกระจาย
ค่ะ ค่ะ
อ่า ออกสู่รอบนอกทำรายได้เพิ่มขึ้นใช่ค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้น
ค่ะ
ของการทำธุรกิจนี้
ครับ
แต่ว่าตอนนี้พี่ก้อง ถึงเวลาที่พี่ก้องชื่นชอบชื่นชม
ครับผม
เชิญชิม
อาหารเช้าประจำชาติของประเทศไทย
ใช่ไหม
อืม
เป็นไงบ้าง
รสหวานกินง่าย
จริงเหรอ
เด็กก็ทานได้ ผู้ใหญ่ทานได้ ยิ่งคนแก่นะคะ ที่ฟันไม่แข็งแรงแล้วตัวเนี้ยทานได้ง่าย เคี้ยวง่ายค่ะ
ค่ะ
ไม่ ไม่เหนียวหยาบเกินไป
ไม่มีวันไหน perfect พรุ่งนี้ต้องดีกว่าเสมอ ดวงพร ทรงวิศวะ
ทำยังไงให้หมูปิ้งที่เป็นสูตรดั้งเดิมจากขอนแก่นเนี่ยนะคะ เปิดตลาดที่กว้างให้คนในประเทศเราเนี่ยได้รู้จัก
ค่ะ
ได้ ได้ชิม อ่า รสชาตินี้
เทคนิคร้อยล้านกับ เอส ซี บี เอส เอ็ม อี วันนี้เราพาคุณผู้ชมมากันที่บริษัท FlexiPlan Design จำกัด ผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์สำนักงานและตัวแทนจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ระดับพรีเมียมจากประเทศเยอรมัน ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย และคุ้มค่ากับพื้นที่การใช้งานตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่อย่างลงตัว
กว่า สามสิบสอง ปีกับธุรกิจเฟอร์นิเจอร์สำนักงาน FlexiPlan มีเทคนิคสู่ความสำเร็จอย่างไรครับ
เราก็ทำการค้าทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็จริงใจกับลูกค้า ตอนนี้เราให้บริการครอบคลุมไปถึงการออกแบบตกแต่งพื้นที่ให้ เรามีการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศให้เราก็ตกแต่งให้ครบวงจรครับ
และสำหรับการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ คุณกวินมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรครับ
สิ่งแรกที่ต้องมีเลยก็คือเรื่องของความมั่นใจแล้วก็ความเชื่อมั่นระหว่างการทำธุรกิจด้วยกัน เรามีที่ปรึกษาทางการเงินที่ดี ก็อย่าง เอส ซี บี Bank ที่เราใช้มานานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ เราก็ได้รับการบริการโดยบริการของ Business Net นะฮะที่เข้ามาช่วยให้การทำธุรกรรมเป็นไปอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ก็มี Credit Life ซึ่งเป็นประกันคุ้มครองสินเชื่อป้องกันความเสี่ยงทางธุรกิจ แล้วก็ครอบคลุมการคุ้มครองไปถึงตัวผู้ประกอบการทำให้เราประกอบกิจการเป็นไปด้วยอย่างความมั่นใจครับ
สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซิสเทมมา
อุปสรรคมีไว้ให้เราพุ่งชนนะคะ หากเราเจออุปสรรคเราอย่าท้อถอยให้เดินหน้าต่อไปค่ะ ขอให้มั่นใจเถอะค่ะว่าหมูปิ้งจะสามารถทำเงินล้านให้กับทุกคนแน่นอนค่ะ
จากหมูปิ้งสูตรดั้งเดิมของที่บ้าน กลายเป็นหมูปิ้ง วี ไอ พี ที่มีแฟรนไชส์มากกว่า เจ็ดสิบ สาขา สร้างรายได้ถึงเดือนละล้าน เธอมีเคล็ดลับแห่งความสำเร็จอย่างไร ไปติดตามกันครับ
มาถึงตอนนี้แล้วขออนุญาตถามพี่เพลินหน่อยละกันว่าจุดเริ่มต้นนะคะของการที่อยู่ดีจะมาเปิดแฟรนไชส์ขายหมูปิ้งได้เนี่ยก่อนหน้านี้พี่เพลินทำอะไรมาคะ
จุดเริ่มต้นเลยนะคะ แต่ก่อนเฟิร์นประกอบอาชีพพยาบาลนะคะ ทุกๆเช้าเนี่ยเราจะต้องหาอะไรทานที่มันรวดเร็วนะคะทันใจ
ค่ะ
สิ่งที่เราทานอยู่ประจำทุกวันคือ ตอนเช้าเดินไปเจอหมูปิ้งข้าวเหนียว
อืม
เออ
หมูปิ้งนะคะ
เหมือนผมเลย
ใช่
ก็กินทุกเช้าทุกเช้าประกอบกับที่บ้านเรานะคะ
อืม
ที่ขอนแก่นเนี่ยเรามีคุณมีญาติที่ทำหมูปิ้งขายอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาเกิดไอเดีย
ค่ะ
ว่าทำยังไงให้หมูปิ้งที่เป็นสูตรดั้งเดิมจากขอนแก่นเนี่ยนะคะ เปิดตลาดที่กว้างให้คนในประเทศเราเนี่ยได้รู้จักตกลงกันว่าเราจะต้องเปิดเป็นแฟรนไชส์
ค่ะ
อืม
อ่าค่ะ
อ๋อ
อันนี้แตกต่างมากเลยนะจากบอกว่าคนทำธุรกิจอันอื่นเพราะอันอื่นก็คือว่าธุรกิจบอกว่ามั่นคงก็เลยอยากจะมีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์อันนี้คือบอกว่าเริ่มตั้งต้นขายแฟรนไชส์เลยเพราะฉะนั้นต้องให้ความเชื่อมั่นกับคนที่มามากๆอันนี้เราทำยังไงอะครับ
เราเชื่อมั่นในสูตรหมูของเราอยู่แล้วนะคะ เราก็ทำการตลาดทั้งโฆษณาผ่าน
ครับ
Google นะคะ แล้วก็ผ่าน Facebook ค่ะ ตัวนี้เป็นจุดที่ทำให้คนเข้ามาเจอ
จำได้ไหมว่านานแค่ไหนกว่าจะมีคนมาติดต่อขอตกลงและเป็นแฟรนไชส์แรกของเราเลย
ไม่เกิน หนึ่งชั่วโมง
เฮ้ย
หนึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปคือตอนแรกไม่ใช่วันเหรอเป็นหลักเป็นหลักชั่วโมงเหรอ
ค่ะ ใช่ไม่ไม่ค่ะเป็นชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงโทรมาหาเลย
โทรมาเลย
โอเค
เรางงมาก
ครับ
มีคนมาเจอแล้ว
อ๋อ
ดีใจมากค่ะตอนนั้น ถึงเขายังไม่ตัดสินใจซื้อ แต่เราก็ดีใจที่มีคนเข้าไปเจอ
ค่ะ
มีคนเข้าไปอ่าน
ตอนนี้มีแฟรนไชส์ทั้งหมดกี่คนครับ
อ่า เจ็ดสิบ กว่าสาขานะคะ
มีเจ็ดสิบกว่า
โ
ค่ะ
สาขา
หเยอะมาก
ส่วนมากจะกระจายอยู่ที่เขตภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ
ครับ
นะคะ
ไปได้ไกลสุดขนาดไหนครับสำหรับผู้ที่มาเป็นแฟรนไชส์
ตอนนี้เราส่งทั่วประเทศนะคะ
อืม
แค่โทรมาบอกเราอย่างเดียวว่าให้ไปส่งที่ไหน จะมี เราจะไปส่งให้ถึงที่เลยนะคะ
โอ้ค่ะแล้วอย่างเหมือนกับอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะเป็นกำลังใจให้คนทางบ้านหน่อยละกันว่าอย่างแฟรนไชส์สาขาที่ขายดีที่สุด
ค่ะ ก็จะเป็นแฟรนไชส์ที่สาขาขอนแก่นนะคะจะขายวันละ
ค่ะ
แปดร้อย ไม้ ฉะนั้นเขาจะมีกำไรวันละ
อืม
สองพันสี่ร้อย บาท
อ
นะคะ
ครับอันนี้เขาบอกว่าปิ้งกันนานไหมฮะ
ืม
เราจะใช้เวลาปิ้งแค่สองเวลานะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่มีงานประจำอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะคะ ช่วงเช้า เช้าเช้าเนี่ย
ค่ะ
อ่า ตีห้าครึ่ง หกโมงเช้า
ค่ะ
นะคะ เป็นเวลาที่ผู้คนออกไปทำงาน เขาจะมาซื้อหมูของเราในช่วงเวลานี้
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเย็นค่ะ เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เราจะทำการขายหมูปิ้งนะคะ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ยเราสามารถที่จะไปประกอบอาชีพอย่างอื่นได้นะคะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งนะนี่รายได้เสริมนี่คือทำเฉพาะแค่เช้าแต่
ค่ะ ค่ะ ใช
ใช่
เย็น
่
ปิ้ง
กลางวันไปทำ
ใช่
หมูปิ้งหมูเสร็จตอกบัตรเข้าต่อ
อย่างอื่น
ใช่
สบายเหลือเกินเก้าหมื่นต่อเดือน
ให้คุณพ่อคุณแม่ทำก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้อง
อ๋อ
เราไม่จำเป็นต้องออกจากงานมาทำ
อ่
ครับ
นะคะ
า
เราให้ผู้ใหญ่ที่บ้านที่เขา อ่า สามารถที่จะมีกำลังทำได้อยู่เนี่ย ให้ท่านใช่ค่ะ
ค่ะตั้งหน้าบ้าน
ตั้งหน้าบ้านได้เลยค่ะ
ครับขอความมั่นใจให้แฟรนไชส์หน่อยครับเวลาที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับธุรกิจของคุณเพลินแล้วนะครับคุณเพลินเข้าไปช่วยสอนเข้าไปช่วยดูแลเข้าไปช่วยเกาใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะตัวเพลินเองเนี่ยจะออกไปส่งแฟรนไชส์ด้วยตัวเอง ก็คือเพลินจะไปแนะนำวิธีการปิ้งย่างนะคะ
อืม
ใช้ไฟเท่าไหร่นะคะ หมูถึงจะสีสันสวยงามไม่ไหม้ก่อนที่จะสุก
ค่ะ
แล้วก็สอนวิธีการนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ทำยังไงให้ข้าวเหนียวของเรานุ่มน่ารับประทานนะคะ
ค่ะ
กินกับหมูปิ้งเนี่ยอร่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีสูตรน้ำพริกหากลูกค้าต้องการ
คุณเพลินครับขอความมั่นใจหน่อยครับว่าในการทำธุรกิจขายหมูปิ้งเนี่ยจะสามารถทำให้คุณผู้ชมของเราเนี่ยสามารถจับเงินล้านได้ครับ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งเป็นอาหารประจำชาติของเราเลยนะคะ ขอให้มั่นใจเถอะค่ะว่าหมูปิ้งจะสามารถทำเงินล้านให้กับทุกคนแน่นอนค่ะ
ถึงตอนสุดท้ายแล้วค่ะพี่เพลิร์นอยากจะให้ฝากอะไรถึงคนทางบ้านที่เขาบอกว่ายังอยู่ที่บ้านแล้วยังไม่มีไอเดียการทำธุรกิจใหม่อะจะฝากอะไรถึงเขาได้บ้างอะคะ
ค่ะ ขอแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยมีความพยายามนะคะ มีความตั้งใจอดทนกับมันนะคะ ไม่ย่อท้อกับอุปสรรค อุปสรรคมีไว้ให้เราพุ่งชนนะคะ หากเราเจออุปสรรคเราอย่าท้อถอยให้เดินหน้าต่อไปค่ะ วันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ
จากธุรกิจที่เริ่มต้นด้วยไอเดียเล็กๆ มุ่งมั่นสร้างฝันด้วยสองมือและความเชื่อมั่นของตนเอง จนทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ และนี่คือสองไอเดียเงินล้านที่เราหวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นกำลังใจให้คนรุ่นใหม่ ลุกขึ้นมาทำความฝันให้เป็นจริง เหมือนนักธุรกิจรุ่นใหม่สองท่านนี้ นนท์สดม ตีรณประกิจ Samuraisalmon และประภาพรมองคำหมื่น หมูปิ้ง วี ไอ พี
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้านจนเจอ